อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับ หรือ ROM นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ เทคนิคการฆ่า mini boss นะครับ ไอตัวโหดๆทั้งหลายที่อยู่ใน Endless Tower หรือว่าจะอยู่ข้างนอกก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ ซึ่ง skill ที่ผมบอกว่ามันสุดเจ๋งเนี่ยก็คือเป็น skill ของพระนะครับ ก็คือ skill เพสเฟสเพนะครับผม เป็น skill อมตะที่หลายคนเนี่ยมองข้าม แล้วก็ยังไม่รู้วิธีใช้นะครับ แล้วก็จำนวน rune นะครับ มันจะใช้เท่าไหร่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตอนช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด rune ให้ดู แล้วก็อธิบายให้ดูว่า มันมีอะไรยังไงเป็นอะไรบ้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ เอ่ออ่ะเดี๋ยวเอาเต็มจอขึ้นมา โอเค อันนี้ก็คือตัวพระนะครับผม อ่ะ skill ที่ผมบอกเนี่ยก็คือ skill นี้นะครับ เวลาเราอัพเนี่ย เวลาเราอัพจาก rune แล้วมันจะมาอยู่ในหน้า skill ประจนภัยนะครับ ก็คือ skill นี้นะครับผม อ่า แล้วก็จากที่อ่านจากคำอธิบายแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดว่าอัพที่เลเวลห้าเนี่ย มันจะมีผลแค่ เก้า วินาทีเนี่ย หรือที่ skill เขาก็เขียนเอาไว้เลยเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย skill นี้เนี่ยมันอมตะ สิบห้า วิเลยนะครับผม ดูข้างล่างตรงนี้ครับผม ระยะการปล่อย skill สิบห้า เห็นไหมครับผม คือผมลองจับเวลาเลย จับเองเลยอ่ะ มันก็ประมาณ สิบห้า วิครับผม มันไม่ใช่ เก้า วิ ดังนั้น เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่มี rune น้อย ก็อาจจะอัพได้เลเวลน้อยหน่อย แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเราค่อยไปดูกันทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปเริ่มดูกันก่อนเลยว่าวิธีนะครับ วิธี ฆ่าเจ้าพวก mini boss ตัวยากๆเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ อ่ะ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับผม อ่ะ อันนี้ผมก็ อย่างที่บอกนะครับ เป็นวิธีลงคนเดียวสองจอนะครับผม อ่า เล่นคนเดียวสองจอครับผม ก็ไม่ได้มีใครอะไรช่วยยังไงนะครับ เปิดสองจอขึ้นมาเลยนะครับผม กดยกเลิกติดตามก่อนนะครับ ออกไปก่อน เพราะว่าเราจะต้องไม่ให้พระเดินวิ่งตามมานะครับ ไม่งั้นเนี่ย เวลาพระมันเข้ามาอยู่ในรัศมีของของพวก mini boss หรือบอสเนี่ย มันชอบเข้าไปตีพระครับ ตัวแรกผมจะฆ่าคอกให้ดู ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุดินนะครับ ให้เราเอาธนูไฟยิง แล้วก็มันจะสะท้อนนะครับ สะท้อนของคอกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรลบล้างมันได้นะครับ ต่อให้เป็น skill เอ่อ clearance ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เห็นไหมครับผม skill Face Play เนี่ยเป็น skill ที่ต้องล็อกเป้าหมายนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะใช้เนี่ย เราต้องล็อกเป้าหมายคนที่เราต้องการจะใช้ก่อน แล้วเราถึงกดนะครับ แล้วเวลาเล่นสองจอเนี่ย หลายๆคนจะมีปัญหามาก มันชอบไป เขาเรียกว่ายังไงมันจะไปอมตะตัวอื่น นะครับซึ่ง เวลาเราใส่พวก skill ไคลี่ไว้หรือใส่ heal ไว้เนี่ย พวก skill พวกนี้จะเป็น skill ล็อกเป้าหมายมันจะหันไปหาตัวอื่นแล้วจังหวะที่เราจะต้องใช้แบบฉับพลันเนี่ยมันก็เลยไปใช้ใส่ตัวอื่นดังนั้น มันค่อนข้างจะใช้ยากหน่อยเพราะมันต้องล็อกเป้าหมายในการใช้นะครับผม อ่ะต่อมาเรามาดูตัวที่สองนะครับก็ชัปเพตนะครับผม ก็คือไอ้ตุ๊กตาขี่ไม้ขีดนะครับผมนะที่มันอยู่เมืองหิมะนะครับผมหรือ Toy Factory นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะยิงไกลยิงแรงมากนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้กด buff อะไรเลยนะครับที่ test ให้ดูเนี่ยก็คือไม่ได้กด buff อะไรเลย ส่วนตัวนี้เนี่ย <coughs> จริงๆเนี่ยมันต้องเอาธาตุ น้ำแข็งยิงนะครับ แต่ทำไม อ๋อโอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะยิงไกลแล้วก็ยิงแรงมากเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเรามี skill อมตะนะครับหรือเฟสเพย์ที่ผมบอกเนี่ยมันก็ ชิวๆเพราะว่าไม่ว่ามันจะยิงมาเป็นล้านหรือสิบล้านแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไม่มีทางตายนะครับ อ่าต่อมาเรามาดูตัวที่สามนะครับก็เป็นตัวฉกาจอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเราไม่ต้องมานั่งกดหินกันไฟหรือกันอะไรเลยนะครับอย่างที่บอกครับขอแค่พระมี skill อมตะเท่านั้นนะครับแค่เลเวลหนึ่งก็พอนะครับหรือเลเวลสองก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับเราไปยิงล่างออกมาตัวนี้เป็น undead นะครับเราก็ใช้ลูกไฟยิง <coughs> แล้ว skill อมตะเนี่ยพอกดใช้แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะวิ่งไปไกลแค่ไหนนะครับมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เห็นไหมครับมันจะอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อให้เราวิ่งไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าพระไม่ตายนะครับมันก็ไม่ยกเลิกนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับผมง่ายๆนะครับไม่ยากเลย ก็มีหลายคนนะครับมีหลายคนขอวิธีในการฆ่าเจ้าตัวพวก mini boss พวกนี้ผมก็เลยทำสรุปรวบยอดให้เลยทีเดียวนะครับก็จะได้จบๆไปนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวที่สี่นะครับก็คือ Owl Duke นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยต่อให้ใส่กันสายฟ้าก็หน้าไหม้นะครับผมอ่าคือจากที่การลองเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ได้ยิงเป็นสายฟ้านะครับ เออมันจะมีทั้งยิงเป็นสายฟ้าแล้วก็ยิงแบบธรรมดาไร้ธาตุ เพราะว่าผมลองหลายรอบแล้วยังไงก็แรงอ่ะ ต่อให้ใส่โดเกบีเข้าไปก็แรงครับผม โอเค เหมือนเดิมครับ ล็อกเป้าหมายก่อนนะครับโอเคแล้วก็ยิงตามปกตินะครับ มันจะยิงเบาหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กด buff อะไรเลยก็จะลอง test ให้ดูครับว่า skill อมตะเนี่ยเห็นป่ะต่อให้เราโดนยิงแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ตายครับ ในจังหวะที่มีลูกแก้วกลมๆสีทองเนี่ย ไม่มีทางตายครับผมแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยใน guild war นะครับเวลา guild war เนี่ย มันมักจะโดน wizard ทะลวงใช่ป่ะเออสมมุติว่ามันมีคนวิ่งเข้ามาปุ๊บแม่งเอาคูเดโวอย่างเงี้ยนะเจออันนี้นะครับรู้เรื่องเลยนะครับให้พระยิงไกลๆครับแล้วกดอมตะ ให้ wizard ผมบอกเลยว่า อาจจะหายทั้งหน้ากระดานครับผมนะ skill อมตะถือว่าดีมากจริงๆนะครับผม ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยยากอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนก็ยังถือว่ายาก เพราะว่ามันปาแรงนะครับ แต่ว่ามันยังปาช้านะครับ ถ้าเกิดว่าพระที่ฮิวแรงๆเนี่ย ก็อาจจะฮิวทัน แต่ในที่นี้ผมจะใช้ skill อมตะให้ดูเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นวิธีฆ่าหลายๆตัวเอาไปครบในคลิปเดียวเลยนะครับผม จะได้ไม่ต้องมานั่งแยกดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตัวไหนยังไงก็มาเปิดคลิปแล้วย้อนดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mini boss ห้าตัวนะครับ ไอ mini boss สุดโหดทั้งหลาย ห้า ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำมาให้แล้วนะครับ ก็คือทีเดียวเลยนะครับ รวบยอดอยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่า rune ของพระกับตรง skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู skill พระนะครับ ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงนะครับผม ก็นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน สอง ปี เปลี่ยนให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผม by เติมเกมเลยนะครับ มั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี refund นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่จอพระกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นจอพระเต็มจอ เรียบร้อย โอเค แล้วก็บอกไว้นิดนึงนะครับ มีหลายคนถามว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมเล่นอะไรนะครับ ก็คือ BlueStacks จีนนะครับผม แล้วก็จออื่นเนี่ยจะเป็นน็อกนะครับ แต่ว่าจอที่เล่นหลักเนี่ยจะเป็น BlueStacks จีนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนแบนนะครับ เว็บมันไม่มีทางโดนแบนอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นของถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็โหลดจากทางหน้าเว็บโดยตรง ไม่ต้องไปกลัวทั้งนั้นครับ ที่ใครบอกว่าใช้แล้วโดนแบนนะครับ ปัญญาอ่อนนะครับผม โอเค เอ่อ เริ่มเลยนะครับผม skill ผมทวนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพ rune แล้วเนี่ย เอ้า แล้วจะมาทำไม skill มันจะอยู่ทางนี้นะครับ นะ skill ผจญภัยนะครับ skill ชื่ออันนี้นะครับ เป็นรูปพนมมือนะครับนะ น่าจะอ่านว่า Face Pay นี่แหละครับนะ ก็ประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆนะครับ ในตัว skill แล้วเขาเขียนไว้ว่ามันจะทำงานเนี่ย เก้า วินาทีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ครับนะ แล้วก็หลายๆคนเข้าใจว่า เก้า เก้า วินาทีนะครับผม จริงๆแล้วมันคือ สิบห้า เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วลองนับดูได้เลยนะครับผม เอ่อ แล้วก็มาดูที่ rune นะครับ rune หลายๆคนอยากจะรู้ว่าใช้ rune ประมาณเท่าไหร่ ก็เกือบ สองร้อย rune นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวพระตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพระไก่นะครับ ไม่ได้เติมเงินสักบาทนะครับ ก็หยอดเปลืองกิวบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็มีถึงเองนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่มี rune น้อยนะครับ สำหรับคนที่มี rune น้อยนะครับ ผมแนะนำให้อัพเลเวลสองก่อนนะครับ ก็คือให้อัพแค่สองเลเวล โดยผมเนี่ยก็ใช้แค่เลเวลสองเนี่ย เอ่อ ลงร้อยชั้นมานานมากนะครับ จนบัดนี้เนี่ยพระผมเนี่ยมัน มี rune ประมาณสองร้อยแล้วมั้งเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ผมใช้ตั้งแต่เลเวลสองนะครับ อ่ะเกือบสองร้อย สองร้อยเกือบสองร้อยยี่สิบเฟืองนะครับเกือบสองร้อยยี่สิบเฟืองตอนนี้ผมเอาเฟืองทองไปปลด job ด้วยนะครับมันก็เลยจริงๆมันต้องมีเยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนี้กำลังเอาเฟืองทองไปปลด job ด้วยนะครับ ก็มีสองร้อยยี่สิบเอาง่ายๆแล้วกันนะตีไปเป็นว่าสองร้อยยี่สิบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าเราอัพแค่เลเวลสองเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้แค่หกสิบกว่าเฟืองนะ อันนี้คือตรงกลางนะครับ ผมจะสอนอัพเลเวลสองก่อนนะครับเลเวลสองเนี่ยคือจะอยู่ด้านบนนะครับผมนี่สอง skill นี้นะครับนะสองอันนี้นะครับซึ่งมันจะใช้เฟืองทองน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอ้อมมายังไงนะครับจากตรงนี้นะครับออกมาทางขวาเลยนะครับผม ขวาเสร็จแล้วก็ลงมานะครับจะต้องมาผ่านจุดนี้จุดหนึ่งนะครับก็คือสิบสองเฟืองนะครับ อ่าแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้ครับตรงนี้ครับแล้วก็อ้อมขึ้นครับผม นะอ้อมขึ้นข้างบนนะครับอ่าอ้อมขึ้นข้างบนนะครับ อ้อมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเราเสียมาแค่สิบสองเองนะครับแล้วก็เราจะมาเสียตรงนี้นะครับ อ่าอีกแปดเป็นยี่สิบใช่ไหมครับผม แล้วก็ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดแล้วตรงนี้เท่าไหร่อีกสิบสอง เป็นสี่สิบนะครับผมสี่สิบเสร็จปุ๊บมาอยู่ตรงนี้อีกสิบสองก็เป็นห้าสิบสองเฟืองใช่ไหมครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เสียโดยรวมแค่ประมาณห้าสิบสองเฟืองนะครับ นะ ใช้แค่ห้าสิบสองเฟืองเราก็จะได้เลเวลสองเลยนะครับผมเลเวลสองเนี่ยก็หลายวิแล้วครับ คือเลเวลสองนี่ก็นานแล้วแหละตอนที่ผมใช้อ่ะสามารถยิงจบ พวก mini boss ได้ภายในเลเวลสองนะครับอันนี้ก็เป็นแบบประหยัดนะครับก็คือเลเวลสองต่อมาถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะอัพแบบ full option นะครับ แบบ full option เนี่ยผมบอกเลยว่าหนักหน่วงนะครับอาจจะเสียเกือบสองร้อยเฟืองครับผม น่าจะเสียเกือบเกือบสองร้อยเฟือง เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะอัพเลเวลต่อไปนะครับเราก็ลงต่อจากตรงนี้มาเลยนะครับผมต่อจากตรงนี้ลงมา เนี่ยจะต้องมาผ่านเฟืองตรงนี้หนึ่งนะครับผม แล้วก็มาผ่านอีกสองจุดตรงนี้ครับ แล้วก็มาผ่านตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็จะมาได้ตรงนี้ครับผม นี่แล้วก็จะได้ skill เลเวลสามเพิ่มที่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ต่อมาทางนี้ครับ สี่ครับผมนะแล้วก็ห้านะครับก็คือให้ดูตรงที่บวกหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงอื่นเนี่ยมันจะเป็นลดลดเขาเรียกว่ายังไงลด damage เฉยๆนะครับนะลดความเสียหาย ก็ไม่ได้มีสำคัญอะไรให้เราเน้นตรงนี้นะครับหนึ่งครับผมสองครับ แล้วก็สามนะครับแล้วก็ข้างบนอีกสองจุดเป็นห้าจุดนะครับ rune face play นะครับก็คือเลเวลเต็มก็คือเลเวลห้าถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ rune ประมาณเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลบให้เลยแล้วกัน ก็แค่ลบ rune ตรงนี้ออกนะครับแค่สามจุดนี้ออก ลบออกไปเท่าไหร่อ่ะ สิบหกเหรอ เอ่อตรงนี้มีสิบหกเฟืองใช่ไหม สิบหกเฟืองแล้วก็ทั้งหมด โอ้ใช้ไม่ถึงสองร้อย rune ครับหนึ่งร้อยกว่าๆครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับโดยประมาณประมาณนะครับโดยประมาณนี้นะครับไม่ถึงสองร้อยเฟืองนะครับ ไม่ถึงสองร้อยเฟืองทองครับผม ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคุณจะอัพเลเวลห้านะครับก็ประมาณนั้นครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับแล้วของตัวพระก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้จะรีวิวให้นะครับก็ไม่ได้มีของอะไรมากมายนะครับ เรียบร้อยนะครับผมจบไปก็ปิดจอพระลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการฆ่า mini boss นะครับแล้วก็ วิธีการอัพ rune นะครับแล้วก็อัพ skill เฟสเพย์นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม